สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะพามาเล่นปืน K ทู ซี อีกแล้วนะครับก็ไม่รู้จะเล่นปืนอะไรนะก็เลย
Headshot.
เอาปืนเดิมๆมาเล่นนะ ลองเล่นแบบหลายๆด่านดูนะครับว่าปืนมันจะมีประสิทธิภาพกับด่านไหนดีที่สุดนะในการเล่น
Double kill.
จริงๆมันก็แล้วแต่คนถนัดนะ ตอนนี้ power อยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับ
Triple kill.
แรงเท่า อาร์ เอ สาม
Chain killer.
โอ้ย
Chain killer.
เออ
Chain killer.
เฮ้ยยิงดีอยู่นะผมว่ามันก็ยิงดีนะแต่คนไม่มีคนเล่นนะปืนนี้
Chain killer.
เอื้อ
Double kill.
ยิงให้เจ็บยิงให้เจ็บ
Protection.
เฮ้ยมาเอ้ย ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยไม่ทันจริงด้วยแตกเลย ขว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ยเขาเล่นทีเจ็ดเจ็ดกันว่ะ ปืนนี้ก็สู้ทีเจ็ดเจ็ดไม่ได้แน่นอนนะครับปืนคนละเกรด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับคนยิงนะครับ อ่า อ่า บึม
Triple kill.
บึม
Chain killer.
โอ้ย โอ้ยอะไรวะ เฮ้ยมึงห้าวเกินไปแล้ว เอามีดมาฟันใคร อืมเอามีดมาฟันใคร
Mass kill. Chain killer.
ดูดิ โอ้โห แต่ว่า บึ้ม
Protection. Double kill.
ไอ้ลูกหมดว่ะรอกูแป๊บ
Triple kill. Chain killer.
ยิงตัวนะครับมันเป็นปืนแบบยิงตัว
Chain killer.
ยัดแค่ มันดาบสตาร์วอร์มาฟันเว้ย reload
Double kill.
อืม อืม ทีมผมบุกหนักมากนะ โอ้ย ทีมเขาก็เขวี้ยงระเบิดหนักมากเหมือนกัน
Helmet protection.
เหี้ย
Chain stopper.
ได้มาสอง ทีสองเว้ย อ้าวโดนลาดหมดเลยเออ assist kill หมดเลย มาดิ
Triple kill.
ระเบิดมา
Chain killer.
โอ้ยระเบิดอีกแล้ว ระเบิดอะไรเยอะแยะวะ
Chain killer.
อืม จริงๆปืนนี้ใช้บู๊ก็เหมาะนะ เล่นมันดิมันยิงมันดีอะ ไอสัตว์ first shot มันจะบังเอิญเกิน เฮ้ย โอ้ย อาร์คสามดาวยิงผมร้องเลย ปืนเขาแรงนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้ย เอา โอ้ย สวย สวย ไอ้เหี้ย เจ็บกันหมดแล้วไงวะ เอา โดนไม่กี่เม็ดก็ตายกันเป็นแถบ โอ้เฮ้ย อืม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  บึ้ม บึ้ม ไม่ตาย เอ้ยเหี้ยซากตัวหนึ่ง เอามาไม่หมดนะครับ ถล่ม ถล่มกันหนักมากนะครับ ยิงจนปืนร้อนนะ เจ็บไหม ไอ้เหี้ย อาร์ บี แหม โชว์หล่อไปเลยนะมึง เฮ้ย แตกอีกแล้ว ตอนนี้สกอร์ทีมน้ำเงินตามมาติดๆนะ ไม่ตายว่ะ ได้มาหนึ่ง รีโหลด ถล่มกันนัวมากห้องนี้
Double kill. Triple kill. Headshot.
แตก
Helmet protection.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Killer.
พอได้อยู่นะ
Headshot.
เฮ้ย กูจะหลุดปะเนี่ย เดี๋ยวเด้งเหลืองอีก พอยิงทะลุไอ้นี่หัวแตก
Mass kill.
แมทคิว ไม่ตาย เอาโดน ไอ้นี่วิ่งมาโดนลูกปืนแทน ห้าสิบเก้าตัวแล้ว ถ้าไม่มีธนูนี่แพ้ไปแล้วนะเนี่ย โชคดีที่มีธนู เอาแตกอีกแล้วอะ ไอ้เหี้ยแม่งคมหัวยังวะ ไม่ไหวไม่ไหว ธนูสามอันแล้วเนี่ย
Double kill. Triple kill.
บึ้ม
Chain stopper. Chain killer.
ฉิงคิวเลอร์
Double kill.
เออ เอา ไม่ทันกิน หกสิบหกตัว ก็ประมาณนี้นะครับ K2C งัดประสิทธิภาพออกมาเต็มที่ featuring กับธนูนะ มาเลยน้อง reload
Mass kill.
อ้าวเรียบร้อย
Red team win.
mass kill หกเก้าตัว